เจี๊ยกจอมโกหก ในป่ากว้างใหญ่มีลิงน้อย ตัวหนึ่งชื่อ เจี๊ยก เจี๊ยกชอบปีนป่ายห้อยโหนไปตามเถาวัลย์อย่างสนุกสนาน แต่เจ้าเจี๊ยกมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขาเป็นลิงจอมโกหกตัวยงเลยล่ะ วันหนึ่งเจี๊ยกเห็นพี่กระต่ายกำลังกระโดดเก็บดอกไม้อยู่ข้างพุ่มไม้ ต้องแกล้งพี่กระต่ายซะหน่อยแล้ว เจี๊ยกคิดในใจ พี่กระต่าย หนีเร็ว งูยักษ์กำลังมา เจี๊ยกตะโกนสุดเสียง พี่กระต่ายตกใจกลัว รีบทิ้งดอกไม้แล้ววิ่งหนีเข้าไปในโพรงไม้ทันที เจี๊ยกเห็นดังนั้นก็หัวเราะคิกคักชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย เขารู้สึกว่าตัวเองฉลาดที่สุดในป่า ต่อมาเจี๊ยกเห็นคุณลุงช้างกำลังเดินไปที่ต้นกล้วย คุณลุงช้างไม่ต้องไปหรอกครับ กล้วยสุกโดนลมพายุพัดไปหมดแล้ว เจี๊ยกตะโกนบอก คุณลุงช้างได้ยินก็รู้สึกผิดหวังและเดินหันหลังกลับไป ส่วนเจ้าเจี๊ยกก็รีบปีนลงไปกินกล้วยสุกอย่างเอร็ดอร่อย แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เจี๊ยกกำลังเล่นซนอยู่ริมแม่น้ำ เขาก็ลื่นพลัดตกลงไปในน้ำ ทันใดนั้นเอง จระเข้ตัวใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ อ้าปากกว้าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย จระเข้จะกินผมแล้ว เจี๊ยกร้องลั่นป่าพี่กระต่ายกับพี่นกแก้วได้ยิน แต่ก็แค่ส่ายหน้า คงเป็นเรื่องโกหกของเจ้าเจี๊ยกอีกแล้วล่ะ แต่คุณลุงช้างผู้ใจดีได้ยินเสียงร้องที่สั่นเครือ และรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คุณลุงรีบวิ่งไปที่แม่น้ำ ใช้งวงฟาดน้ำเสียงดัง จนจระเข้ตกใจ ว่ายหนีไป แล้วใช้งวงตวัดรวบตัวเจ้าเจี๊ยกขึ้นมาบนฝั่งอย่างปลอดภัย เจี๊ยกร้องไห้กอดคุณลุงช้าง ผมขอโทษครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจี๊ยกก็กลายเป็นลิงที่พูดแต่ความจริง และอาศัยอยู่ในป่ากับเพื่อนๆสัตว์อย่างมีความสุข